ก่อนวันนี้เพื่อนจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับไส้กรอกไก่เบญจานะครับรสเชดดาร์ชีสนะครับก็สาเหตุที่ซื้อมานะครับเพราะเนี่ยเขาเขียนว่าจากเนื้อไก่เบญจาที่ไม่ใช้ยาปฏิชีวนะนะครับเพราะถ้าเกิดไก่ทั่วไปไม่ใช้ยาปฏิชีวนะเนาะแล้วก็ไม่ใส่อะไรเนี่ย ไนเตรตนะครับแล้วก็ไม่ใช้สารกันเสียนะครับดังนั้นเนี่ยไอเนี่ยพูดตรงๆนะครับราคาสี่สิบเจ็ดบาทก็คือว่าถ้าเกิดคุณเทียบกับของขนาดทั่วไปเนี่ยเอาตรงๆนะถ้าเกิดขนาดทั่วไปเนี่ย ครึ่งหนึ่งเลยนะฮะเอาเอาพูดตรงๆเลยพูดง่ายๆคือว่าถ้าเกิดเทียบปริมาณต่อปริมาณนะครับเนื้อไก่เบญจาจะแพงกว่าไก่ทั่วไปครึ่งหนึ่งเลยเพราะว่าเนี่ยมันตกชิ้นละสิบสองบาทนะครับถ้าเกิดคุณซื้อชิ้นละสิบสองบาททั่วไปเนี่ยมันจะใหญ่กว่าครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่ก่อนกินต้องมาอ่านส่วนประกอบก่อนนะครับในนี้ก็เขียนว่าเป็นเนื้อไก่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เครื่องปรุงรส ห้าเปอร์เซ็นต์ และเชดดาร์ชีส สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็โอเคนะครับก็ให้เนื้อไก่มา แปดสิบ แล้วก็ชีสเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เป็นพวกเครื่องปรุงรสนั่นแหละ ก็จะมาดูนะครับว่าชีส สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะขนาดไหนโอเคครับก็นี้ให้ดูนะครับสีก็เหมือนไส้กรอกไก่ทั่วไปนะครับอ่านี่นี่แต่ว่ามีตรงนี้นะครับถ้าสังเกตดูดีๆนะครับมันก็จะมี ไอ้สีเหลืองอ่ะคือชีสออกมาคราวนี้มาดมกลิ่น เอาตรงๆนะถ้าดมกลิ่นเนี่ยไม่ต่างจากไส้กรอกไก่ทั่วไปนะครับ คือเราดมกลิ่นเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นไส้กรอกไก่ทั่วไปหรือไก่เบญจาโอเคคราวนี้มาชิมรสชาติกัน เชดดาร์ชีสอยู่ไหน เฮ้ยทำไมหาไม่เจอ เฮ้ยเริ่มออกมาแล้วเริ่มออกมาแล้ว โอเค เข้าใจละ หลังจากที่กินไปหนึ่งชิ้นนะครับอย่างแรกคือต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นไส้กรอกไก่ที่เป็นไส้กรอกไก่ที่ไม่ผสมแป้งอ่ะดังนั้นมันได้รสชาติแบบไก่แบบมาเต็มๆแล้วก็ ถามว่า ถ้าถามจะต่างกับไส้กรอกไก่ทั่วไปไหมก็นิดนึงนะครับมีความนุ่มกว่ากันนิดนึงคือถ้าเกิดคุณไม่ใช่ลิ้นขั้นเทพนะครับหรือว่าเป็นพวกแบบ อะไรนักกินอาหารมืออาชีพนะหรือว่าไปกินตามอาหารอื่นๆบ่อยๆนะครับคุณจะแทบแยกไม่ออกนะครับว่ามีความนิ่มต่างกันนิดนึงนะครับแล้วก็ในเรื่องของกลิ่นเนี่ยไม่ต่างกันคราวนี้เรื่องของเชดดาร์ชีส ต้องเข้าใจก่อนนะว่าถ้าเกิดคุณหวังชีสเยอะๆเนี่ยแบบไอ้ เซเว่นนะครับที่มันเป็นแบบสอดไส้กลางๆไอ้เป็นไส้กรอกมันสอดไส้กลางๆก็มีชีสเข้ามาด้วยเนี่ยคุณจะผิดหวังเพราะว่าไอ้เชดดาร์ชีสเนี่ยตัวนี้มันให้มา สี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยถามว่ากัดไปเนี่ย มันจะมีรสเชสดาร์ชีสออกมานิดนึงนะครับ มันไม่ได้ออกมาแบบไอ้ไส้กรอกชีสของเซเว่นอ่ะที่มันมีไอ้ไส้ตรงกลางอ่ะหรือว่าไอ้เป็นแบบไส้กรอกชีสทั่วไปนะครับ ที่มันจะมีเส้นอยู่ตรงกลางเขาสอดไส้ชีสไว้ตรงกลางไม่ใช่ มันก็คือไส้กรอกไก่ผสมกับชีสนะครับดังนั้นเนี่ยรสชาติมันจะมีเน้นไก่และมีชีสเพิ่มขึ้นมาออกมานะครับพอเมื่อกี้พี่อันกินไปครึ่งชิ้นพุ่งตรงนั้นไม่เจอ พอกินไปครึ่งชิ้น เฮ้ยเริ่มออกมานะครับเริ่มเชสดาร์ชีสออกมาเพราะนั้นเข้ามาผสมกันเพราะต้องเข้าใจก่อนส่วนประกอบมีแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้ชูรสจากเชสดาร์ชีสนะ มันชูรสจากให้เชสดาร์ชีสมันเป็นส่วนประกอบนะให้มันไส้กรอกไก่มันมีสีสันเพิ่มเข้ามานะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณถ้าเกิดซื้อมาเพราะว่าคำว่าเชสดาร์ชีสเป็นหลักเนี่ยคุณจะผิดหวัง เพราะกินไปชิ้นหนึ่งแล้วแบบเฮ้ยกินไปชิ้น มันจะต้องแบบไส้กรอกมีชีสตรงกลางแน่ๆไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้มันแค่ทำให้ชีสมันเป็นตัวเสริมขึ้นมาให้ไส้กรอกไก่มันมีรสชาติมากขึ้นนะครับ ก็โอเคก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ก็อ่ะคุ้มอยู่อะสี่สิบเจ็ด บาท เพราะว่าต้องเข้าใจนะครับ เราซื้อไก่ที่ไม่มียาปฏิชีวนะเออต้นทุนเขาก็แพงขึ้นมานะอ่ะพูดกันตรงๆอะเนาะ ก็โอเคครับ ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ เพียงแต่ว่า ถ้าคุณคาดหวังไส้กรอกไก่ที่มันมีชีสตรงกลางคุณผิดหวัง แต่ว่าถ้าเกิดคุณคิดว่ามันเป็นไส้กรอกไก่ที่มันมีรสชาติชีสเพิ่มขึ้นมาเพื่อสร้างให้ไส้กรอกไก่มีรสชาติมากขึ้นโอเคอันนี้คือคำตอบของคุณโอเคครับถ้าขอจบคลิปนี้ไปในเป็นคลิปนี้นะครับ และชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ